ว่าไม่มีคนที่มาในวันนี้มาก็มาแต่ตัวเปล่าแก้ผ้ามาด้วยทั้งหญิงและชาย ไปก็ไปตัวเปล่าเราอะไรไปได้บ้างไหมไม่ได้ จะเป็นข้าวของเงินทองได้นาตะกร้ารถรามาช้างบ้านเรือนหลังใหญ่ใส่ เงินฝากที่ธนาคารหลายล้านเอาไปได้ไหมไม่ได้ ไปก็ไปตัวเปล่านั่นแม้แต่ร่างของเราก็ถูกเขาไปเผาไฟทิ้งมันไม่มีสาระแก่นสารอะไรเห็นลักษณะนี้หลวงตาก็เลยไม่ใช้ มันเป็นของสมมติรองเท้านั้นรองเท้านี้บางคนอยู่บ้านมีทั้งสามคู่ก็มีเอามือลงเสด็จโยมพ่อโยมแม่ทุกท่านทุกคนฟังหลวงตาธรรมดาธรรมดานี่นะหลวงตาธรรมดา มีมากก็เป็นทุกข์มาก อย่างวันนี้ก็เช่นกันละมา ถอดของรวมกันอยู่วันนี้คิดว่าบางคนรองเท้าหายก็มีวันนี้นะ หลวงตาคิดว่า ก็เป็นทุกข์ หลวงตามันเป็นของสมมติแล้วก็บอกตัวเองว่าลูกเอ้ยเราเกิดมาแล้วไม่ได้มาไม่ได้ถือรองเท้ามาด้วยเรามาตัวเปล่าเรามีแค่นี้แล้วก็ใช้แค่นี้ เดินก็ได้หลายกิโลแต่ละวันเดินเท้าเปล่า ตาเห็นว่ามันเป็นของสมมติ อยู่กับสมมติให้มันเหนือสมมติอยู่กับโลกให้มันเหนือโลกอยู่กับกิเลสมันเหนือกิเลสอยู่กับธรรมให้มันเหนือธรรมอย่าไปเป็นทาสของมันทุกวันนี้มันขี่คอเหมือนกับช้างนั่นแหละจะจูงไปไหนก็จูงไปเหมือนกับวัวกับควายเพราะเราโง่ ของสมมติ ไปหลงสมมติอยู่มันก็ไม่เป็นวิมุตติวิมุตติคือความหลุดพ้น ท่านบอกอย่างนี้ ถ้าเราไปหลงอยู่ มันก็ไม่เป็นวิมุตติ ทุกวันนี้มันขี่คออยู่เหมือนกับช้างนั่นจะจูงไปไหนก็จูงไปเหมือนกับวัวกับควายเพราะเราโง่ ตัวอวิชชามันโง่ หลงเชื่อว่ารูปกับนามนี้เป็นตัวตนทำให้เกิดสังขารการปรุงแต่งขึ้น ก็เลยเป็นทุกข์ด้วยอันนี้ ปรุงแต่งขึ้นมาว่ารองเท้านั้นรองเท้านี้ หลงกัน บัดนี้เป็นโอกาสที่จะได้ฟังพระธรรมเทศนาเพิ่งตั้งใจฟัง ให้สำเร็จประโยชน์ของตนของตน ด้วยชีวิตที่ได้มาถึงในวันนี้ต้องเห็นว่าเป็นลาภอันสำคัญ ด้วยชีวิตของสัตว์ไม่มีนิมิตเครื่องหมาย ท่านบรรยายไว้ว่าอนิมิตตมนัญญตังมัจจานังอิชะอิทาชีวิตัง ความว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้หานิมิตเครื่องหมายไม่ได้กสิลัญจะปริตัญจะตัญจะทุเขนะสังยุตตัง เป็นของย่อหย่อนคอนคอนแคลนอยู่ด้วยเป็นของมีประมาณน้อยอยู่ด้วย เมื่อเป็นกันนั้นยังต้องละคนปนอยู่ด้วยทุกเสียอีก เมื่อเห็นความข้อนี้ชัดใจแล้วไม่ควรประมาทไม่ควรเพลิดเพลินนักต่อความสุขในโลกอันมีประมาณน้อย ทางที่จะเดินต่อไปในสงสารวัฏยังยืดยาวข่าวไกลนักควรจะรีบเร่งบำเพ็ญพระปริธรรมให้เต็มเสียในชาตินี้ตัดทางข้างหน้าให้เป็นทางกันดารให้สั้นเข้ามา ถ้าได้สำเร็จโลกุตตรธรรมสันต่ำเพียงภูมิพระโสดาอย่างช้าก็ยังจะท่องเที่ยวอยู่อีกเพียงเจ็ดชาติก็ทำว่าล่นหนทางให้สั้นเข้ามาได้ถนัดใจน่ายินดีไม่ใช่น้อย ถ้าได้สำเร็จพระสกิทาคาก็ยังอีกชาติเดียว ถ้าได้สำเร็จพระอนาคาก็ไม่ต้องมาเกิดในกามโลกนี้อีกจุติจากอัตภาพนี้แล้วค่อยไปบังเกิดในสุทธาวาสพรหมโลกสำเร็จพระนิพพานทีเดียว ถ้าได้สำเร็จพระราชเสียในชาตินี้ก็ถึงพระนิพพานทีเดียวสิ้นภพสิ้นชาติเสวยนิรามิตสุขเป็นบรมสุขอย่างเกินโลกจะเอาความสุขในโลกแต่สิ่งเดียวมาเปรียบก็ไม่ได้ จึงเป็นที่ปรารถนาของนักปราชญ์ผู้ฉลาดด้วยปัญญา ด้วยท่านที่เป็นนักปราชญ์เห็นโทษทุกภัยในวัฏฏะสงสารสัจใจแต่เห็นความสุขแห่งพระนิพพานสัจใจแล้วท่านไม่ได้อะไรต่อร่างกายและชีวิตสู้ทรมานตนบำเพ็ญพระธรรมให้เต็มถ้าพระธรรมทั้งสิบประการ ก็สิบก็สำเร็จเมื่อนั้น บัดนี้จะแสดงศีลบารมีต่ออนุสติสืบไปศีลังนามะซึ่งอันว่าศีลนี้เป็นเหตุใจให้ผู้รักษาไว้ด้วยดีได้สำเร็จความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้าและสำเร็จพระนิพพาน ตามในที่ท่านบอกอานิสงส์ไว้ว่าสีเลนะสุคติยันติผู้จะถึงสุคติทั้งชาตินี้และชาติหน้าก็ด้วยอำนาจศีลสีเลนะโภคสัมปทาผู้จะสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติก็ด้วยอำนาจศีล สีเลนะนิพพุติยันติผู้จะถึงพระนิพพานอันดับเสียได้ซึ่งกองทุกข์ทั้งปวงก็ด้วยอำนาจศีลตัสมาสีลังวิโสทะเยเพราะเหตุนั้นผู้มีปัญญาปรารถนาความสุขแก่ตนทั้งนี้ชาติหน้าพึงชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์เป็นการชอบยิ่ง ท่านแสดงอานิสงส์ไว้เช่นนี้ ศีลบารมีนี้พระพุทธเจ้าทรงสร้างมาถึงสี่อสงไขยแสนมหากัลป์แล้ว จึงได้สำเร็จเป็นพระสยมภูสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านทรงเอาศีลที่มีในโลกนั่นแหละมาแจกแก่พุทธบริษัทถ้าผู้ดำเนินตามก็ได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน